เรื่องถัดไปครับเป็นเรื่องที่เรื่องการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกหก นะครับนี่หมายถึงว่า ฤดูการผลิต หกห้า หกหก นี่ผลิตไปแล้วนะครับราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ยประกาศไปตั้งแต่ต้นปีหกหก ประกาศไปตั้งแต่ ปีหกห้านะครับแล้วก็ปีหกหกเนี่ย ราคาขั้นต้นประกาศไปแล้ว ตันละ หนึ่งพันแปดสิบ บาท แต่พอปลายปีเนี่ย มันควรจะประกาศตอน ตั้งแต่เดือนตุลา นะครับปีที่แล้วที่เกิดการล่าช้าเพิ่งมาประกาศ ประกาศราคาขั้นสุดท้าย หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาท พี่น้องสื่อมวลชนครับการกำหนดราคาอ้อยเนี่ย เขามีการกำหนดกันสองครั้งนะครับ ต้นฤดูกาลเนี่ยก็จะประกาศเป็นราคาขั้นต้น ราคาขั้นต้นหมายถึงพอตัดอ้อยมาส่งโรงงานหีบ หีบอ้อยแล้วเนี่ยฮะหีบน้ำตาลเนี่ยฮะ ก็จะได้ราคาขั้นต้นไปก่อน พอปลายฤดูประกาศราคาสุดท้าย ถ้าราคาสุดท้ายสูงกว่าราคาขั้นต้น โรงงานน้ำตาลก็จะจ่ายส่วนต่าง นะครับกรณีนี้เนี่ยปี หกห้าทับหกหก เนี่ยนะครับ ก็มีการประกาศราคาขั้นสุดท้าย ตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาท เทียบกับราคาต้นฤดู หนึ่งพันแปดสิบ บาทก็แปลว่าราคาปลายฤดูสูงกว่าราคาต้นฤดู หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาท ต่อตัน ผลผลิตต่อปีนะครับของชาวไร่อ้อยประมาณสี่ไม่น้อยกว่า สี่แสนรายเนี่ย ประมาณปีละหนึ่งร้อยสิบสามล้านตัน เอาหนึ่งร้อยสิบสี่เอาหนึ่งร้อยสิบสามคูณด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสาม ก็แปลว่า ราคาขั้นสุดท้ายที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอครั้งนี้ จะทำให้ชาวไร่อ้อย มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพิ่มเติม ซึ่ง เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยครม.เห็นชอบ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้แจ้งว่า บัดนี้โรงงาน โรงงานหีบหีบน้ำตาลนะฮะหีบอ้อยเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มทยอยจ่ายค่าอ้อยเพิ่มให้แก่ชาวไร่อ้อยแล้ว ก็เป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับชาวไร่อ้อย เรื่องต่อไปจะเป็นข่าวที่ดียิ่งขึ้นอีกสำหรับชาวไร่อ้อยฤดูการผลิตใหม่นะครับคือเป็นเรื่องการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น และผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับ โดยสาระสำคัญก็คือ ให้มีการประกาศราคาขั้นต้นนะครับปีนี้ ตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท สูงมากเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทอาจจะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ เมื่อเทียบกับราคาขั้นต้นฤดูการผลิตที่ปีที่แล้วแค่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท แปลว่าราคา ราคาอ้อยขั้นต้นปีนี้ สูงกว่าปีที่แล้วตันละสามร้อยสี่สิบ บาท หรือคิดเป็นสูงขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงมากๆนะครับแล้วคิดเป็น เอ่อถ้าเทียบกับราคาขั้นต้นปีที่แล้ว ชาวไร่อ้อยปีนี้จะได้รับเงินขายอ้อยต้นฤดูเนี่ย สูงกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ถ้าชาวไร่อ้อยมี สี่แสน คนนะครับ สี่แสนรายรายหนึ่งจะมีรายได้เพิ่มขึ้น เกือบแสนบาท เก้าหมื่น กว่าบาท เยอะมากๆนะครับหรือถ้าเทียบกับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก็สูงขึ้นตันละสองร้อยยี่สิบสามบาท สองร้อยยี่สิบสามคูณด้วยหนึ่งร้อยสิบสามล้านตัน ก็ชาวชาวไร่อ้อยจะทำเงินเพิ่มขึ้น สองหมื่น ห้าพัน ล้าน เฉลี่ยรายละประมาณ หกหมื่น กว่าบาท อันนี้ครม.ก็พิจารณาอนุมัติ เห็นชอบแต่ว่าที่ประชุมก็บอกว่าอยากให้ กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งเนื่องจากเป็นข่าวดีชาวไร่อ้อยแฮปปี้แน่นอน ก็อยากจะเร่งรณรงค์ว่าในเมื่อกลไกราคามันดีขนาดนี้เนี่ย ก็ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อย ขอได้โปรดให้ความร่วมมือ อย่าเผาอ้อยนะครับอย่าเผาลดการเผาเลิกการเผาแล้วก็จะได้โบนัสพิเศษจากรัฐบาลด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีมากๆอีกเรื่องหนึ่ง